เอาละสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในเกม Roblox อีกเช่นเคยเย้ ในที่สุดเราก็ได้มาเล่นเกมนี้สักทีนะครับผมนะหลังจากที่หายไปหนึ่งปีโอ้โหโคตรนานเลยนานมากทุกคนนะผมไม่ได้มาเล่นเกมนี้ตั้งนานแล้วผมมาเล่นแบบนี้ก่อนนะครับผมนะซึ่งเน็ตผมตอนนี้โอ้โห ดีเด่นมากเลยนะครับผมนะเป็นไงภาพแตกพิกเซลอะ แต่ตอนนี้นะครับผมนะเราจะทำการมาสร้างนะครับผมนะสร้างสวนสนุกนะครับผมนะส่วน Blox Fruits ไว้ทีหลังก่อนแล้วกันนะครับผมนะเออนี่ เห็นไหมนี่เป็นไงโอ้โหโคตรเท่นี่เงินผมเหลือ สี่พัน นะครับทุกคนเราต้องหาเงินเยอะๆเพื่อที่ว่าจะได้เข้าแบบนี้นะครับผมนะ และในตอนนี้ผมต้องรับอะไรนะกิจกรรมอะไรนะรายวันอะไรเออเข้าใจอยู่ โอเคนะครับผมนะ คือตอนนี้เราก็ต้องมาทำการโละอีนี่ออกก่อนเลยนะครับผมนะผมเบื่อมันมากเลย ผมมาผมต้องโละมันออกก่อนนะครับผมนะเออ อะไรครับ อะไร เอาเป็นว่าไม่ต้องสนใจมันแล้วกันนะครับผมนะผมจะโละมันออก เลย โละต้นไม้ โละออก โละหญ้าออก โละพวกนี้ออกก่อนนะครับผมนะผมไม่ชอบแล้วผมจะใส่เป็นอย่างอื่นด้วย ส่วนไฟอันนี้ต้องการจำเป็น อย่างนี้ ดึงออกเอาเอาเก้าอี้ออก เอา ทางขาดหายเอา เอาเฮ้ยฮัลโหล เน็ตผมจะไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะครับผมนะสักขนาดมันยังไม่โหลดให้ผมเลยเนี่ย เอาเอาทางขาดเรามาที่นี่เอา เฮ้ย ก็เลยนะครับผมนะผมต้องสร้างทางให้ พวก เอ็น พี ซี พวกนี้ก่อนก่อนที่มันจะลุมกระทืบผมนะครับผมนะ ผมต้องสร้างทางให้พวก เอ็น พี ซี พวกนี้ก่อน โอเค โอเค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  โอเคตอนนี้เราก็สร้างพื้นเป็นที่เรียบร้อย แล้วนะครับผมนะเราต้องค่อยๆลบนะครับผมนะไม่งั้นหายไปแน่ นี่เห็นไหม นี่ คือเราต้องพยายามเราต้องลบออกก่อนนะครับผมนะเพื่อที่ว่าเราจะได้ทำการ สร้างแบบใหม่นะครับผมนะเย้พระอาทิตย์ขึ้นแล้วทุกคน โอ้โห เขาสร้างยังไงของเขาอะทุกคนดูดิ โอ้โห ทางโคตรโค้งเลย โอ้โห สวยมากทุกคน เฮ้ยอยากเข้ามากเลยอะ ตอนนี้เราก็จะมาดูประชากรของเราก่อนนะครับผมนะว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ผมรู้สึกว่าร้านน้ำนี่มันน่าจะขายไม่ออกหรือเปล่า แต่ต้องดูไปเรื่อยๆนะครับผมนะ ไอ้นี่ ขายเท่าไหร่กี่บาทนะครับผมนะ เดี๋ยวผมผมขอเปลี่ยนเสียงก่อนแป๊บหนึ่งนะครับผมนะ ระดับกล้อง เอ้า เสียงผมก็เปิดดิ อ๋อ สิบสองบาท เยี่ยมเจริญเลยทุกคน ผมจะลองหาดูก่อนนะครับผมนะว่าเครื่องเล่น เอ่อ เครื่องเล่น เครื่องเล่น ห้าพันบาท ไม่น่าเล่นเลยอะ ดูทรงแล้วไม่ ไม่น่ารอดอะ ไม่น่าเล่นเลยอะ ทุกคนดูดิ โอ้โห หมื่นหก พระเจ้า ผมคิดว่าผมหาสร้างอย่างอื่นดีกว่านะ เออ โอ้โห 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 มีด่านแพงๆ จะซื้อได้ไหมเนี่ย โอ้โห อือหือ เฮ้ย อันนี้พอซื้อได้นะ หกพันกว่า ใช่ไหม ถ้าสร้าง อ๋อ อันนี้มันสร้างเอง เฮ้ย สร้างได้ ได้ อันนี้ หกพัน ได้ ได้นะ ได้นะ อันนี้ได้นะ เราเล็งอันนี้ไว้ก่อนนะ เราเล็งไว้ก่อนนะ คือเราต้องทำอะไรต่อดี นะครับผมนะ เออ อะไรมันแจ้งเตือนเนี่ย ผมอยากรู้จริงๆเลย ว้าบอมไปจะท่อน โอเค เราจะมาดูคนผู้หญิงคนนี้กันนะครับผมนะ โอ้โห Happy New Year อ่า ใกล้ อยากให้วันฮาโลวีนเร็วๆจังเลย เอา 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 เฮ้ย เฮ้ย เอา เอา ไปแย่งลูกค้าเขานั่งทำไมอ่ะ เอา นี่ผู้จัดการก็อยากนั่งเหมือนกันนะ นี่แล้วพอผมโยกเมาส์ไปทางไหน หัวมันก็จะหันตามนะครับผมนะนี่ โยกเมาส์มาทางนี้มันก็หันมาทางนี้ ทางนี้ ทางนี้ เฮ้ยดีนะครับผมนะเกมนี้ ผมเชื่อว่าทุกๆคนที่ที่เล่น Roblox ก็เคยอาจจะเคยเล่นเกมนี้มาแล้วบ้างนะครับผมนะ อ้าวนี่ อันดับสาม โอ้ เงิน โอ้ แสนกว่าลูกพี่ เอามาให้ผมหน่อยได้ไหมอ่ะ คือเงินเยอะมากเลยนะ เออ เดี๋ยวขอดูฟู้ดก่อน มันมีอะไรบ้าง โอเค มีไอ้นี่น้ำแข็งใสมีแล้ว ป๊อปคอร์นมีแล้ว ร้านผลไม้มีแล้ว โอเค เอ้ย เออว่ะได้ก็ไม่ เฮ้ย ลืมไปเลย ไม่มีห้องน้ำ โอ้โห ถึงว่าแหละ มีแต่คนอยากเข้าห้องน้ำ โอเคครับ เดี๋ยวผมสร้างห้องน้ำให้นะครับผมนะ เดี๋ยวผมสร้างห้องน้ำให้ครับ ใจเย็นก่อนนะครับลูกค้าก่อนที่จะขี้แตกกลางนะ <laughs> ใจเย็นก่อนนะครับลูกค้า ผมมีห้องน้ำให้แล้วครับ ไม่ต้องนะครับ ไม่ต้องห่วงแล้วครับ ตอนนี้ผมมีห้องน้ำให้ลูกค้าแล้วครับ ไม่ต้องหรอกครับ ถ้าผมไม่มีห้องน้ำให้ลูกค้านี่ผมว่าลูกค้าขี้แตกกลางงานแน่เลยนะ มันมีโหมดกลางวันกลางคืนนะ เออ ดูดิ เฮ้ยภาพเขาสวยนะ ถ้าเน็ตผมไม่กะ เออ แล้วก็ที่หายไปหนึ่งปีก็เพราะว่าคอมผมมันมีปัญหาเยอะชิบหาย ใช่แล้วครับผมนะ คือแบบว่ามีปัญหาเยอะมากเลยนะครับผมนะ ผมก็เลยจำเป็นที่ต้องพยายามที่จะเก็บเงินเพื่อซื้อนะครับผมนะ ไม่ใช่ซื้อดิ ซ่อมนะครับผมนะ แล้วมันซ่อมหลายบาทเลยด้วย ผมแบบเอามือกุมหัวเลย ผมเกือบ ผมพูดตามตรงเลยนะ เกือบเลิกทำ YouTube เออ พูดแค่นี้แหละ คือปัญหามันเยอะมากเลยนะ เออ เรา เรายังไม่โตพอแล้วทีนี้แบบ ปัญหามันเยอะเราแก้ไม่ทันอ่ะ เออ เราแก้ไม่ทันเราก็เลยแบบ โอ้ ถอดใจเลย โอ้ แบบ มาถึงตรงนี้ได้ไงวะ โอ้โห แต่ว่านั่นแหละครับทุกคน ทุกสิ่งทุกอย่างเราก็สามารถผ่านมันมาได้นะครับผมนะ ไม่ว่าจะเรื่องร้ายหรือว่าเรื่องดีเหมือนกับทุกคนทุกๆคนนะครับผมนะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง ใครทำการ ใครยังไม่ทำการบ้านไปทำการบ้านเดี๋ยวนี้ โอเคนะครับ แล้วเป็นไงครับลุงขายถูก ขายดีไหมครับเนี่ย อุ้ยสิบบาท อื้อหือ โคตรถูกเลย แต่ขายดีนะ เออ ไม่ใช่เราไม่ดีนะ คือเข้า คือมีคนเข้ามาเล่นที่นี่ของเราเนี่ย ก็คือแบบ มีเยอะแล้วนะ เออ คนเข้ามาเล่นที่ สวน สวนไอ <coughs> เขาเรียกว่าอะไรวะ สนามเด็กเล่น เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> เดี๋ยว เขาเรียกว่า เออ สวนสนุก เออ สวนสนุกเรานี่ก็ต้องจ่ายเงินแล้วนะ เออ เนี่ย เห็นไหม สิบแปดบาท อืม โคตรถูก บอกเลย บอกเลยว่า <coughs> ชายคนนี้คือบริษัทที่แท้ คือเจ้าขององค์กรบริษัทที่แท้จริงนะครับผมนะ เออ นี่เห็นไหม หน้ายังหล่อเลย <laughs> อย่าเพิ่งทำน้ำลายนะครับผมนะ เออ แต่ผมเข้าห้องน้ำไม่ได้อะดิ เอาไม่มีตังค์ <laughs> เอาผู้หญิงคนนี้ไม่มีตังค์เว้ย เฮ้ย ไม่มีตังค์แล้วเข้าห้องน้ำไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวเราดูก่อนนะครับนะ เราต้องดูสภาพก่อน เปิดอยู่ไหมโอเค เยี่ยม เจริญ มีใครอยากเข้าห้องน้ำไหมครับ ห้องน้ำผมมันจะขาดทุนแล้วนะครับ ช่วยเข้าหน่อยได้ไหมครับ โอ้โห คือพวกเล่นใหม่มันก็อย่างนี้แหละเนาะ แบบเงินเยอะมากเลยอ่ะ หมื่นกว่า แต่พอเล่นมานานๆแล้วก็เหมือนผมนี่แหละ ห้าพัน ใช่ครับ ผมเอามาลงทุนกับไอ้ตรงนี้หมดเลย แล้วก็โอ้โหคนนั่งน้อยมาก เฮ้ย ลูกค้าครับมานี่หน่อยครับเข้ามาหน่อยครับฮัลโหล เข้ามาเล่นเครื่องเล่นผมหน่อยครับคุณลูกค้า คุณลูกค้าครับเข้ามาเล่นเครื่องเล่นผมหน่อยได้ไหมครับ <laughs> พูดไปก็เลยเหลือผ่านนะครับผมนะเออ อ่า คือแบบว่ามันก็ดีอยู่นะครับผมนะเฮ้ยหกพันแล้วเดี๋ยวเราจะลองมาซื้อไอ้นี่กันดูนะครับผมนะ เดี๋ยวไอ้นี่มันกี่บาทนะหกพันเท่าไหร่ หกพันเจ็ดร้อย โอ้ my god เอาใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวดูมันก่อน แน่ใจนะหกพัน หกพันเจ็ดร้อยหกพันห้าร้อยล่ะ หกพันห้าร้อยยังไงหูยสวยนะ ใหญ่ด้วยโอ้โห เดี๋ยว มันต้องซื้อพื้นนี่ผมต้องซื้อพื้นที่ไหมเนี่ย ต้องซื้อพื้นที่ไหมเนี่ย ผมต้องซื้อที่ดินเพิ่มไว้เนี่ย โอ้ผมคือผมจะเอาอันนี้นะครับผมนะเออ โอ้โห โอ้โหทุกคนโอ้โห เฮ้ยใหญ่มากอะอยากได้ทุกคน เดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมมาซื้อที่ดิน มาซื้อยังไงวะ ที่ดินซื้อยังไงครับ ห้าพันโอ้ my god ไม่ซื้อดีกว่า เก็บตังค์ไว้ดีกว่า <laughs> เห็นห้าพันแล้วแบบอู้อู้อู้จะตายเลยอะ วิตอนกลางคืนแล้ว โอเค ทุกคนเฮ้ยตอนกลางคืนแล้วนะเนี่ย เฮ้ยขายดีไหมเนี่ยเฮ้ยมีคนซื้อแตงโมมาด้วยโอ้ยขายดีมากเลยครับพี่ ขอให้ขายดีต่อไปนะครับ แม่ ไอเรานี่ก็มีอันนี้ดีจริงๆเลยนะ เอ๊ ถ้าเกิดว่าเราซื้ออันนี้เสร็จแล้วเราจะทำอะไรต่อดี ดูที่อันนี้อาหารที่มันหมดยังเฮ้ย อู้ เฮ้ย หมวกกัจจี้ ว้าวเดี๋ยวเราเอามาขายนะครับผมนะเดี๋ยวเราเอามาตั้งขายกันนะครับผมนะเออ เฮ้ยดีเฮ้ยจะเร็วจะห้าร้อยแล้วเร็วๆคุณลูกค้าครับรีบหน่อยครับอุ้ยเครื่องเล่นนี้มีคนเล่นเยอะมากเลยนะดูดิ โอ้โหมันเอากินเอาข้าวมากินด้วยนะเนี่ยโหดูดิ เออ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 นั่นแหละเยี่ยม ขึ้นเล่นเลยครับคุณลูกค้า อย่าเพิ่งกลับบ้านอ้าว กลับบ้านไปหมดแล้ว แม่ดูลูกค้าดิครับทุกคน เฮ้ย ยี่สิบเจ็ด คนแล้ว บางคนก็อ่ะโอ้ย คนน้อยเลยแบบเล่นมานานแล้วนะเออ แต่สำหรับมือใหม่นี่คือแบบอุ้ยว้าวมากเลยอ่ะ เฮ้ยผมซื้อได้แล้ว ทุกคน ผมซื้อได้แล้ว เดี๋ยว ผมซื้อได้แล้วทุกคน โหผมซื้อได้แล้ว เย้ เอาล่ะทีนี้ไอ้สิ่งนี้ก็จะเป็นของผมแล้ว นี่ โอ้โห เสียงเพลงสุดเร้าใจ กางเกงในบาตู อะ อะไรเนี่ย อ๋อ ทางเข้าทางนี้ ทางออกตรงอื่น โอ้ยาวมากทุกคน ทำไมอ่ะ โอ้โห มันกินพื้นที่เยอะทุกคน พื้นที่กินเยอะมาก โอ้โห โอ้โห และนี่คือแบบผม <laughs> สร้างทางเลี้ยวเลยนะ โอ้โห ผมต้องเอามาไว้ไกลๆเลยนะ มันยาวจังอะ ยาวมากอะ เดี๋ยวผมสร้างทางเดินไปก่อนนะเออ มันยาวมาก ยาวจริงๆทุกคน ผมยอมรับเลยว่ายาวมากอะ ยาวจริงๆอะ ผมต้องสร้างทางเดินไปก่อนนะทุกคน เดี๋ยวซื้อไอ้นี่นี่คุ้มไหมเนี่ยทุกคนดูดิ โห เฮ้ยเพื่อนยาวเกินไปไหมล่ะ เฮ้ยพอดีไหมอ่ะ มันพอดีไหมอ่ะ เสียวนะ เสียวว่าจะไม่พอดี เอาเงินไม่พออีกอ่ะ อ๋อ โอ้โห ทางยาวมากทุกคน โอ้ยอย่างนี้แล้วผมจะอันนี้ไหวไหมเนี่ย โอ้โห ลูกค้าจ่ายเงินไม่ทันแล้ว เดี๋ยวคุณลูกค้าครับ อย่าเพิ่งเดินทีโพสมาทางนี้ครับ คุณลูกค้าครับ เดินทีโพสมาเลย เราต้องสร้างทาง โอ้โห สี่สิบห้าบาท เข้าไป จนจัดเลย โอ้อย่างจนเลยอ่ะ เฮ้ย เร็ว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  เย้ ต่อไปเราก็ต้องสร้างสร้างทางนี้ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ยากมากๆ แบบฮาริโหดเลยแหละ ยากขั้นสุดอะแบบยาก แบบยากมากๆอะ ยากจริงอะ เฮ้ย ฮัลโหล Stand up please เร็วๆหน่อยอะ โอ้โห ยี่สิบบาท มีอยู่ซ้ำอยู่มีอยู่ไม่กี่ร้อยนี่ ไอ้กระเตอะโย เฮ้ย อีกนิดเดียวไอ้เว้ย อืม เออ นี่ทุกคนผมสร้างได้แล้ว เฮ้ย อย่างนานทุกคน แล้วก็เครื่องเล่นนี้มันคือแบบโอ้ มันโล่งมากเลยทุกคน แล้วผมต้องติดไฟอีกอ่ะ โอ้ย คุ้มไหมเนี่ย เอาล่ะ ทุกคนเป็นไงกันบ้างครับอ่ะ ถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมนะ ถ้าเกิดว่าชอบมากๆ ก็ติดตามให้ด้วยนะครับผมนะ เออ แล้วก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมนะ บ๊ายบาย